เข้ามาดูแลเข้ามา ยับยั้งการปฏิบัติการของไทย <laughs> นะบอกว่า ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมฮุนมาเน็ตนี่ออกตัวเร็วขนาดนั้นนะ คือเขาพูดไว้เหมือนเขามั่นอกมั่นใจมากเลยนะ นี่ยังไม่ทันข้ามวันเขาก็เลยออกมา ทำหนังสือนะครับไปที่ UN นะเพื่อที่จะให้ คณะมนตรีความมั่นคงเข้ามาแทรกแซงแล้วก็เข้ามา ยุตินะเข้ามาเป็นตัวไกล่เกลี่ยแหละนะครับ แต่ ของเราก็ยังยึดถือในเรื่องของว่าถ้าเมื่อคุณ ก่อนจะถึงจุดที่มันจะต้องเจรจาก็คงก็เปิดมาแล้วก็คง นะ ก็ต้องปฏิบัติการตามแผนนะผมก็ไม่ได้ว่าเลย เพราะนั้นในช่วงเช้าก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะในช่วงบ่ายก็มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือกองกำลังของเราเนี่ย นะครับทั้งทางบกแล้วก็ ทางคือล่าสุดนี้เราสอยรถถัง T55 อันนี้จากการ ยืนยันจากเพจของทัพนะครับของทัพภาค เพจ military สอยรถถังเขมรไป2คันนะ T55 ก็เรียบร้อยได้2แต้ม อันนี้คือรถถัง ไป2คันก็จะได้รู้ แล้วก็ ล่าสุดเมื่อบ่าย 3นี่ก็ หน้าแนวปะทะผมไม่รู้ว่าเขตตรงไหนนะก็คือ ทหารเขมร ทนแรงกดไม่ไหวก็ถอยทัพแล้วก็หนีล่นเข้าป่าไปอยู่จุดหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับ แต่ว่าจุดที่เรา เพ่งเล็งที่ภูมะเขือก็ F16 เราก็ไปหย่อนไปแล้วเมื่อเช้าก็จุดนั้นก็ผมว่าน่าจะ เดี๋ยวก็ดูอีกทีว่าวันนี้พรุ่งนี้น่าจะมีการ ทหารของเราถ้าได้พื้นที่ตรงนั้นน่าจะคืบคลานเข้าไปสถาปนา นะสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงแล้วก็ในกรอบ ของพื้นที่ก็คงไม่ยอมให้ขึ้นมาตั้งฐานอะไรอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ช่วงชุลมุนนะครับในจุดนั้นนะครับ แต่มันก็เป็นทิศทางที่ดีว่าเราได้ จัดการในส่วนนั้นไปเรียบร้อยแล้วส่วนในเรื่องของจังหวัดนะศรีสะเกษก็ตอนนี้ก็รับบริจาคโลหิตอยู่นะครับถ้าใครที่ อยู่ใกล้เคียงใครที่มันแข็งแรงอะไรเงี้ยนะแต่ถามว่าเราขาดเลือดไหมมันก็ เหลือดีกว่าขาดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันหรือถ้าใครที่อยู่นอกพื้นที่แต่ว่าอยากจะบริจาคก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้แล้วก็บอกว่า ขอบคุณครับบริจาคโลหิตเพื่อ ภารกิจช่วยเหลือการปะทะแนวชายแดนกัมพูชาเนี่ย เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะอำนวยความสะดวกนะครับ อำนวยความสะดวกก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราแสดงถึงความรักชาตินะครับ ก็เรียนเชิญนะเชิญชวนกันก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ที่ศรีสะเกษที่เรื่องเลือดนี่จะต้องอันนั้นไว้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องของอาหารน้ำดื่มเนี่ยก็ยินดีนะทางฝ่ายอำเภอนะครับอำเภอในอำเภออะไรเนี่ยก็มีการเปิดรับบริจาคอยู่นะในศรีสะเกษนะครับ ปัจจัย4ที่มันจะต้อง เพิ่มเติมให้ยอมก็คือพวก เต็นท์นอนอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันตอนนี้คืออาคารอะไรก็ค่อนข้างจะไม่ก็มีถ้ามีเต็นท์นอนเข้าไปเสริมก็จะดี นะครับ แล้วถามว่า สรุปแล้วก็คือ ฝั่งกัมพูชาเนี่ย สถานทูตไทยในกัมพูชาเนี่ยก็พยายามที่จะระดม คือบอกให้คนไทยที่เข้าไปในกัมพูชานั่นแหละว่าไม่รู้ว่าคนเล่นการพนันหรืออะไรที่บินเข้าไปแล้วก็ให้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้รีบถอนตัวออกจากกัมพูชาซะ นะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวทางสถานทูตไทยในกัมพูชา นะครับ ที่เห็นความเป็นเอกภาพที่ชัดเจนขึ้นมาของฝั่งทางไทยเราก็คือ การ ออกมาแสดงความคิดเห็นทั้งนายกรัฐมนตรีที่ หยุดทำอะไรนะเขาเรียก ที่หยุดในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ ทักษิณชินวัตรก็ได้โพสต์แล้วก็ได้บอกถึงว่าก็ถึงเวลาแล้วที่ ไทยมีความชอบธรรมที่จะตอบโต้เขมรก็ถือซะว่าเป็นทิศทางที่ดีในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการ เสถียรภาพทั้งฝั่งรัฐบาลและก็ทางทหารของไทย มันก็ต้องไปในแนวทิศทางเดียวกันอันนี้ก็ ถือว่าแบบ เราก็ ทางทหารก็จะดำเนินการตามแผนนะครับ มีอีกอย่างเต็มรูปแบบฮะเต็มรูปแบบ ทีนี้ในเรื่องของ การอพยพนะครับการอพยพเมื่อช่วงเช้าก็อาจจะมีชุลมุนบ้าง นะครับแต่ว่ามันก็มีแผนในการอพยพตั้งแต่ก่อนจะมีอันนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ อย่างว่าแหละเนาะคือมันพอเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วมันฉุกละหุกอยู่พอสมควร แต่ก็ ตอนนี้นะในภาพรวมของการอพยพคนออกนอกพื้นที่เนี่ยใกล้จะไปถึงจุดที่ซ้อมไว้แล้วนะที่คิดไว้แล้วว่า ก็ยังเหลือตกค้างอยู่บ้างในส่วนที่อาจจะมีการเดินทาง มีสภาวะการจราจรอะไรต่างๆนั้นเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง6จุดปะทะเนี่ย ถามว่ามันจะยาวออกไปกว้างกว่านี้ไหมมันก็เราก็ไม่ประมาท แต่ว่าพื้นที่ในจุดปะทะ6จุดเนี่ยนะครับตามเมืองทม ตามเมืองโตตามเมืองทมตาควายช่องบก นะช่องจอมช่องอะไรเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่6จุดเนี่ย ก็ อพยพได้ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับออกนอกพื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือภาพของการอพยพแล้วก็การจราจรเขาค่อนข้าง จะติดแรกๆนะ หลังจากนี้ก็ เข้าพื้นที่ของ จุดอพยพใหญ่จุดหนึ่งที่เขาได้รับความร่วมมือก็คือสนาม ช้างเซอร์กิต นะครับก็สนามช้างเซอร์กิตกับสนามช้างของบุรีรัมย์นี่แหละ ซึ่ง เนวินก็ได้ประกาศว่าเป็นพื้นที่รองรับแล้วตอนนี้ คนค่อนข้างเข้าไปอยู่เยอะแล้วนะสนามกีฬา สนามฟุตบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสนามช้างเซอร์กิต ผมก็ว่าก็ดีแหละเพราะตรงนั้นมันบริหารจัดการอะไรได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในเขตไม่อยู่ในระยะรัศมีการยิงอยู่แล้ว ก็แล้วมันก็สามารถที่จะ support คนอพยพได้ค่อนข้างดีอ่ะผมว่า ก็ดีก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีทีนี้ก็จะมีการหมุนเวียนครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พออยู่ไปอีกสักหน่อยเนี่ยถ้าจะมี คนอพยพจะอยู่ต่อเนื่องไปกี่วันกี่อะไรเนี่ยก็ เราก็สามารถที่จะสะดวกในการไปดูแลหรือว่าสะดวกในการไปบริจาคได้นะครับ ตัวตึงของเขมรที่มีข่าวออกมาก็ต้องไปเช็คข่าวดูนะเท่าที่เห็นก็คือทหารที่ผลักอก ทหารไทยคนนั้นก็ ในจุดปะทะตรงนั้นก็เห็นว่าตุยไปนะครับก็มีภาพมีการ เห็นว่าไปคุยกับรากมะม่วงไปแล้วว่างั้น นะครับก็มันก็จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ช่างแต่ว่าเรารับรู้ข้อนี้มามันก็เป็นการ I.O. ที่มันฮิวใจ ไอ้ฝ่ายทั้งเราพอสมควรมันก็ สมควรแล้วแหละแล้วก็แต่พอภาพการคือภาพเนี่ยตอนนี้ระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยภาพของไทยเนี่ยจะเห็นความ เสียหายของประชาชน นะครับโรงพยาบาลโรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ยมีผลกระทบหมู่บ้านซึ่งมันเป็นการยิงในจุดที่มันสเปะสปะของเขมรซึ่งมันไม่ได้เคารพกฎ การสงครามนะครับแต่ภาพของไทยที่เข้าไปดำเนินการในพื้นที่ของประเทศเขมรคือเราดำเนินการในจุดที่มันเป็นทางทหารของเขา นะอันนี้เรายึดกติกาแต่ว่าเราก็สร้างความเสียหายให้กับทางทหารของเขา เยอะ พอเยอะแล้วปุ๊บเนี่ยฮุนมาเน็ตก็เลยมีหนังสือไปถึง UN นะครับให้ลงมา ช่วย อะไรนะช่วยอะไรนะช่วยยุติอ่ะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอตกบ่ายๆมานี่ก็มันก็ เห็นภาพต่อเนื่องว่าเราก็ตึงกำลังในส่วนของเราก็ในภาคพื้นดินก็ อัด ของเขมรจนกระเจิงเข้าป่ากัน ก็ ตุยกันมั่งบาดเจ็บกันมั่ง นะ แล้วก็ในเชิงของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดักรถถังอะไรเงี้ยเราก็จัดการรถถังเขาก็ไปได้อะไร นะครับนะ มันก็เป็นสิ่งที่เราก็คาดการไว้อยู่แล้วแหละว่าถ้าอันนั้นกันจริงๆเราน่าจะมีความได้เปรียบในเชิงของการปะทะ แต่ว่าความเสียหายเนี่ยเราก็ต้อง ไปดูอีกว่าสิ่งที่เราเสียหายไปเนี่ยในภาคประชาชนภาคนักเรียนเนี่ยมันก็เกิดจาก ความไม่รักษากฎเขาเรียกว่าอะไรนะ กฎสงครามนะครับกฎการปะทะด้านสงครามของเขมรซึ่ง เราก็ไม่อยากให้เกิดแหละแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าแผนพิทักษ์ พื้นที่ส่วนหลังนะฮะซึ่งฝั่งมหาดไทย เองเนี่ยจะเข้าไปดูแลในเรื่องของการเยียวยานะครับอะไรต่างๆเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะ ดูกันอีกทีแต่เยียวยาแน่นอนนะคนที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย นะครับ นั้นมีแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังอยู่ แล้วก็หลายหน่วยงานที่จะต้องเข้าไปดูแลกันนะ เมื่อถึงจุดนี้มันก็ต้อง มองในจุดนี้แหละนะครับ ขอบคุณครับบรรลุเป้าหมายโอ้ ผมเพิ่งแปะไปนะเนี่ย <laughs> ผมว่าจะเลข9นำโชคดีกว่านะ999ล่าสุดถ้าเป็นข่าวที่ไม่นะก็ถือว่าจะเป็นข่าวอันนั้นนะที่ผมจะก็คือว่า ในเรื่องของ เรดาร์การจับความเคลื่อนไหวของผู้นำกัมพูชาเนี่ยณตอนนี้นะ คือเห็นว่า วุ้นเส้นเขา ผู้นำเขมรขึ้นเครื่องบินส่วนตัวมุ่งหน้าไปจีนอันนี้จะยังไงไม่รู้นะแต่ว่าเรดาร์ที่จับจริงๆเห็นว่าไปอินชอน เกาหลีใต้นะครับ นะ อันนี้ก็ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรนะมันก็เป็น อาจจะมีแผนหลอกแผนลวงนะว่า <laughs> มีหนีไว้มีหนี เรื่องมหาดไทยนะครับก็มันก็จะมีมหาดไทยเขาก็จัดรถรับส่งนะจัดรถรับส่งมีการส่ง คือก่อนหน้านั้นนะก็จะมีการส่งในระบบของมหาดไทยก็จะมีการ ส่งข้อความเตือนไปที่พื้นที่นะครับทางส่วนราชการหรือเจ้าหน้าที่พอได้รับคำเตือนก็จะแจ้งให้กับประชาชนในพื้นที่เตรียมการที่จะอพยพอันนี้คือแผนที่ทำกันตั้งแต่เช้านะของมหาดไทยนะครับแล้วก็ จุดอพยพก็ที่ว่านี่แหละจุดอพยพใหญ่ก็คือช้างอารีนานะฮะแล้วก็ส่วนจุดอพยพตามอำเภอต่างๆนี่ก็มีนะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็ สำหรับจุดอพยพใหญ่ในช้างเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ผมว่านั่นแหละมันก็ต้องมีอาหารและเครื่องดื่มรองรับไว้เพียงพอนะรองเพียงพอแต่ว่าจุดอพยพ ในอำเภอน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าในอำเภอเนี่ยบางทีผมฟังจากข่าวที่ในอำเภอกันทรลักษณ์พูดอ่ะ คือบางจุดก็รับไม่ได้เต็มที่นะครับพอเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดการเขาเรียกว่าคับคั่งของคนอพยพ นะครับเพราะนั้นการบริหารจัดการมันก็ต้องค่อยๆอันนั้นเป็นค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆผ่องถ่าย เพราะว่าศูนย์อพยพแต่ละศูนย์เนี่ยมันไม่ได้รองรับแบบ ได้เต็มทั้งหมด อันนี้ก็ต้องค่อยๆขยับกันไป เพราะนั้นการจัดพื้นที่ทุกอำเภอของศรีสะเกษมีการจัดโรงพยาบาลสนาม นะฮะมีการจัดโรงพยาบาลสนามมีการประกาศรับบริจาคโลหิตอย่างที่ผมว่านั่นแหละ นะสนามกีฬากลาง กันทราลักษณ์ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดอพยพนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปอันนี้ที่พูดไปได้เพราะว่ามันอยู่นอกเขตรัศมีอยู่แล้ว แล้วดูท่าทีของการ ตอบโต้มาในช่วงบ่ายๆเนี่ยรู้สึกว่าทางฝ่ายเราจะ รู้แนวว่า คุณภาพของการยิงของเขานี่ได้ระดับไหนนะตอนนี้มีการประเมินแล้ว ว่าเขตอพยพบางจุดนี้สามารถฟันธงได้เลยว่าปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับ นะถ้าเขตไหนไม่ปลอดภัยก็จะมีการ move นะครับมีการอะไรต่างๆไป นะเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้มันก็ต้องประเมินเป็นช่วงว่ารัศมีการยิงของเขามันไกลสุดขนาดไหนอะไรมีการปิดแต่ก็ยังไม่ไว้ใจนะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีการอพยพตามที่ซ้อมนะบางทีก็ ตอนนี้คือคนยังเข้าไปไม่หมดอ่ะมันอยู่ระหว่างเดินทางด้วย นะอยู่ในระหว่างเดินทางเพราะว่าจราจรมันหนาแน่นนะตอนนี้